เฮ้ยโอ้โหหลังจากที่เราไปลง dungeon กันมาโอ้โหแม่นะครับเปิดกล่องของขวัญได้ไข่มุกดำพอดีเลยงั้นคราวนี้ละมันเลยทีนี้น้องได้เวลาแล้วเราจะ ไปสู่ยุค Tek กันคุณผู้ชมครับโอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ AonglyTV เช่นเคยนะครับผมตอนนี้เราก็มาต่อกันเลยสำหรับ Ark Mode Brutal นะครับผม Mobile ของเรานั่นเองมานี่เลยเราจะใส่เป็นสูตรกันเหมือนเดิมนะครับผมในการกดย่อยนะถึงจะไปสู่ยุค Tek ได้แบบ รวดเร็วทันใจนะครับคุณผู้ชมมาน้องได้เวลาแล้วใส่ element ที่เราไปหากัน part ก่อนนู่นนะครับผมไปลง dungeon กันมานะครับผมโอ้โหครับโคตรนานเลยน้องนะครับ นอนเลยจังหวะเนี้ยนะครับผมนี่ให้มัน craft เร็วๆหน่อยเว้ยนะครับผมอยากจะปั๊มแล้วไหวน้องเอ้ยมา อือหือ นี่ ลุยกันเลยไอ้เครื่องย่อยสุดโกง ใส่เข้าไป เฮ้ยมือสั่นเว้ยเอ้ยมือสั่นโอเคเรียบร้อยผมได้มา10ไข่มุกดำ20นะครับผม30นะครับผมนะ40ทั้งตัวนี้นะครับผมโอเค เราจะฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเราจะได้แบบว่า ตู้ Tek Generator เอ้ย Replicator นะครับผมนะเป็นอัน Tek นะครับคุณผู้ชมโอ้โห เป็นตู้ที่แบบ craft ของได้ไวที่สุดในโลกเลยนะครับคุณผู้ชมนะโอเคตอนนี้เราก็ได้ Tek Replicator มาแล้วนะครับเราเป็นของ craft แบบ Tek นะครับผมเราจะวางตรงไหนกันดีละทีนี้ ไอ้ตรงเนี้ยมันกินพื้นที่เยอะเกินไปนะครับผมเราก็ต้องวางให้มันดีๆหน่อยนะ ลองวางดูแล้วก็ลองเดินดูนะครับว่ามันจะเดินไปได้หรือเปล่าตรงนี้นั่นไง นั่นไงเดินไม่ได้นะผมก็พังออกใหม่นะครับ ก็ขยับออกมาอีกนิดนึงนะครับผมเพราะว่ากินพื้นที่มากนี่ไงให้มันเดินออกเดินเข้าได้อย่างสะดวกสบายหน่อยนะครับคุณผู้ชม มันจะได้แบบว่าไม่รกมากนะครับสำหรับบ้านเราตอนนี้ผมก็มี element อยู่390 element นะครับแล้วก็มาเปิดใช้เครื่องนี้กันเลยว้ายเอาละโทรศัพท์กูจะ lag ขึ้นเป็นแบบ2เท่านะผมคราวนี้ไอ้น้อง iPad Air 5 ตายหาแน่นอนนะครับโอเคมาครับกันต่อเลยนะครับผม เราจะปั๊ม เครื่อง Process Kibble นะครับผมแล้วเราจะได้ Element เยอะๆนะครับผมโอเคไอ้เครื่องนี้ก็สามารถปั๊ม Element ได้นะครับคุณแล้วก็เหล็กด้วยนะครับทีละพันนะฮะแม่ นี่กดแม่งเลยนี่ทีละพันนะครับผมแล้วก็ Element ได้ทีละ130 Element นะครับโอ้แจ๋วเลยครับผมแป๊บเดียวเราได้มา260 Element แล้วนะครับผม นี่เหล็กก็ได้มา 1,000 แม่ขอปั๊มเลยกันไหวน้องนะครับผมมาแล้วอย่างที่ปั๊มกันเหนื่อยแล้วเราก็จะมาลง dungeon กันต่อเลยนะครับผมสำหรับดันนี้ ก็มาใหม่นะครับผมนะก็ มี อะไรอ่ะนะครับผม Tek teleport นะครับผมแล้วก็ Tek ระเบิดนะครับแม่แปลกประหลาดมากเลยดันนี้นะครับงั้นเราจะลงมาเอา Tek teleport กันหน่อยดีกว่านะครับผมโอ้โห มา เก็บของนะฮะ ดันนี้ก็ไม่ค่อยยากหรอกนะครับผมนะชิวๆนะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราเอายากันสลบมาแล้วนะฮะคุณผู้ชม <laughs> ไอ้ด้วงเลเวล420จัดมาเลยต้องการปุ๋ยอยู่พอดีมาเก็บชิปมาเก็บไว้ชุบที่บ้านนะน้อง เปิดกล่องเลยโอ้ได้ปืนมานะครับผมปืนสั้นแจ๋วเลย damage 500เฮ้ย650โคตรแรง มา นี่มันโอ้โหชิบหายแล้วก็ตะขาบยักษ์นะครับคุณผู้ชมเราคงใช้ดาบกับมันไม่ได้ ก็ใช้ลูกซองเลยด้วยกันนี่ แน่ก็พยายามยิงตรงหัวมันนะฮะผมมันจะได้แบบตายห่าไวๆนะฮะ มาเลยไอสัตว์เลื้อยคลาน นี่เรียบร้อยเก็บชิปมาด้วยนะครับผมเก็บไว้ชุบนะฮะ โอเคหลังจากผ่านห้องตะขาบมาได้แล้วก็ไปลุยเอา ไอเสือกแมงมุมมันอยู่ตรงนี้ทำไม มาตรงนี้ก็จะเป็นของเทคแล้วนะครับคุณผู้ชมนะก็เติมน้ำก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าผมจะทำการ save ก่อนนะครับผม นี่ทำการ re-save หานะครับผมของที่เราต้องการนะคุณผู้ชมนะผมต้องการเป็น Tek teleport มาก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมนะโอเค ไอของชิ้นนี้โอ้ยได้พอดีเลยไม่ต้อง re-save ด้วยโว้ยนะครับ รออะไรนะครับคุณผู้ชม ตีบอสสิครับนี่ลุยเลย <laughs> บอส dungeon ตัวนี้ก็จะเป็นบอสด้วงนะครับโอ้ยตึงว่ะมาเลย เดโซสเต็ป เราสามารถทิ้งขี้ให้มันกินได้ด้วยนะครับผมแล้วก็พยายามยิงตรงตูดมันฮะ เลือดมันจะลดลงเร็วมากถ้าเรายิงกระดองตรงหัวมันเนี่ยนะครับผมมันจะลงช้าๆนะผมนะ นี่ แต่ว่าผมไม่มีทางเลือกไงนะครับผมก็เลยต้องยิงตรงหัวมันนะครับนี่ใช้สเต็ปยิงโหดอาจจะลายตาหน่อยแล้วน้องๆเพราะว่าพี่เอาจริง <laughs> นี่มาดีมาดี กองกูจะพังแล้วไอ้เวนเลย โอ้โหไม่กินมึงไม่ไปกินขี้วะไอ้น้อง ไปเลยไปเลยไปกินขี้เลยไป นี่ โอ้ยจาก 75,000เหลือ 20,000 แล้วนะครับผมมันจะกำลังจะตายห่าแล้วนะผมก็เช่นกันนะฮะโอเคมันกำลังกินขี้อยู่ยิงยิงยิงนี่ โอ้กินแค่แป๊บเดียวเองโอ้เกาะพังหมดแล้ว ขี้เกียจเปลี่ยนว่ะโชว์เทพเลยกันหนีเป็นไง หลบหลีก ถ้าโดนมาในตายหาแน่นอนนะครับ หลบหลีกก่อนหลบหลีกก่อน โอ้ยยิงวืดไปทีนึงว่ะโคตรตึงเรียบร้อยนะผมเสียชีวิตนะผมด้วงตัวนี้แม่ยิงกันจนเวียนหัวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับความมันความสะใจมันอยู่กัน ในการเล่น Ark Mobile สุดๆแล้วไอ้น้อง ไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันว่ะเซ็งเป็ดว่ะรอประมาณ30วินะครับคุณผู้ชม รอตรงนี้แหละนะฮะอย่าไปไหนกันเลยนะครับคุณผู้ชมนะ แม่เราได้เครื่อง Tek teleport มาแล้วเว้ย จะ warp ไปไหนก็ได้ละทีนี้ เครื่องนี้มันโคตรเท่อะจะบอกให้ทั้งใหญ่กินพื้นที่ด้วยโอ้ นะครับ ตอนนี้ผมน่าจะต้องการแบบว่า ไอ้ เครื่อง Tek ใช้ไฟนะผมนะไม่รู้ว่ามันจะมาวันไหนก็ลองรอดูกันนะฮะคุณผู้ชมโอเค มานี่เลยของโหดมานี่แล้วได้ ของอย่างดีมาเลยนะครับผมโดยเฉพาะเครื่อง Tek teleport โอเคมาเดี๋ยวมาลุยกันต่อสำหรับดันอื่นกันเลยดีกว่านะ นี่ เดี๋ยวผมจะซื้อเป็น ไอ้นี่นะครับผม ยาเพิ่ม damage นะครับ ผมก็จะลงไปเป็นดันไอ้ตัวเงินตัวทองนะครับคุณผู้ชมมือดันนี้ไม่ยากสัสๆนะครับบอก medium นะครับแต่โคตรยากนะครับโอเคกินยา เพิ่ม damage ไปนะฮะเราจะได้ฟันแรงๆนะครับผมไอ้ดันนี้เราก็ไปลงกันมาเมื่อแต่ก่อนนั่นแหละนะครับผมนะแต่ว่าเราได้เป็น Tek kibble มาไงตอนนั้นและคราวนี้เราก็จะลงไปเอา ชุดเกราะ Tek นะครับผมเป็นชุดเกราะอกนะครับเราเปิดประตูไปเลยเพราะว่าเรามีกุญแจเยอะรวยจัด มาห้องแรก เมกโลซอรัสจำได้นี่ ตายตาย ตายหาซะ เรียบร้อยผ่านครับคุณผู้ชมไปเราวิ่งไปห้องอันโลกันต่อดีกว่านะครับคุณผู้ชมนะห้องนั้นมือชิบหายจริงๆแน่นอนนะครับผมโอเค เจอกันหน่อย ยาเพิ่ม damage มาแล้ว ลุยเลยพยายามกำจัดไปก่อนตัวหนึ่งครับผมไม่งั้นถ้ามันอยู่กัน3ตัวมันจะติด buff เลือดไหลนะครับต้องกำจัดไปสักตัวหนึ่งอะนะครับผมไม่ให้มันมี buff นะฮะโอเคเก็บคลิปมาด้วย เอาไว้ชุบ เรียบร้อยครับผมตอนนี้ผมก็ได้ชุดเกราะอก Tek มาเรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่ผมไปเปิดกล่อง Tek มาแล้วก็ไปยิงเจ้าดาวดิกุลัสยักษ์ ตายห่า โอเค ผ่านนะครับผม dungeon นี้ชิวๆ easy จิ๊บๆได้เวลาเข้าสู่ยุค Tek แล้วน้อง พวกกากทั้งหลายเอ้ยนี่ บอสโคตรตึงอ่ะนะครับผม โอเคพอกลับบ้านมาผมก็จะทำการฟาร์มไข่มุกดำเลยด้วยกันนะเพราะว่าไข่มุกดำเราไม่มีเลยนะ เราก็ต้องใช้วิธีฟาร์มแบบเริ่มต้นไปก่อนก็ต้องครับ ดอกไฟมาก่อนนะครับคุณผู้ชมโอ้โหดอกไฟ Tek โอ้โคตรเซ็งเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเอาโพลิเมอร์กันหน่อยดีกว่าโพลิเมอร์ก็ไม่มี นี่ โพลิเมอร์แบบไอติม โอเคคราวนี้โพลิเมอร์พอละเหลือแค่ไข่มุกดำ เฮ้ยต้องมาฟาร์มใหม่ โอเคมาหลังจากที่ฟาร์มไข่มุกดำเสร็จแล้วก็ craft เครื่อง Tek Replicator มาหน่อยแล้วก็เอามาย่อยเอาไข่มุกดำแค่นั้นพอนะครับผมส่วนเหล็กผมไม่เอานะฮะ มาคราวนี้เราก็ได้ไข่มุกดำมาอย่างเยอะเลยคุณผู้ชมเราก็สามารถ craft ชุดเกราะอก Tek เราได้นะครับ นี่เลยเป็นไงเราไอ้น้องนี่ แต่ว่ายังไม่ใช้ ยังมาย่อยทิ้งก่อน ดีได้ นี่มาแล้วไข่มุกดำประมาณ700นะครับคุณผู้ชมนะรวมจากตัวเก่าโอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วเลย นี่ คราวนี้แหละ เราจะได้มีไข่มุกดำและ element ใช้กันตลอดชีวิต เพราะว่าเรามีของปั๊ม นี่ไง นี่เลยใส่ element เข้าไปนะครับผมเราจะใส่ชุดเกราะ Tek กันแล้วนะครับ นี่เป็นไงล่ะไอ้น้อง โว้ยชุดเกราะอก Tek อันแรกของเรา มาแล้ว ถึงจะไม่โหดมากก็ตามเถอะเพราะเราเอามาปั๊มไง เราไม่อยากได้ของโหดหรอกไอ้น้องไม่ใช่ของแพงเกินนะเข้าใจปะ โอเค มา ได้เวลาปูพื้นสุดแข็งแกร่งอัปเกรดจากแทสกลายเป็นเทค จากกากกลายเป็นพระเจ้าไอ้น้อง นี่ โอ้โหเลื่อนขั้นอย่างโหดนะครับผมจากแทสเป็นเทคนะครับ กูควรจะไปเหล็กก่อนไม่ว่านะฮะกูมาเทคเลยโถ โคตรโหด แม่ วางยากมากเลยเดินไม่ได้ครับตอนนี้เพราะว่าผมหนักมาก ผมรู้สึกหนักในการแบก พื้นพวกนี้ไอ้พื้นเทคนี่มันโคตรหนักเลยนะครับ วางหน่อยจะได้เดินง่ายๆโอเคจะได้เดินแบบลื่นๆหน่อย เติมตรงนี้ เสริมความแข็งแกร่ง ล้อมบ้านเลย ตรงนี้ด้วย โอเค นี่ มาปูไปเลยนะครับผมไม่ต้องกลัว นี่ คราวนี้แหละบ้านเราโคตรแข็งแกร่งเลยนะครับ โอ้โหโคตรโหด เรามาปูทางบ้านกันหน่อยเราก็ต้องอัปเกรดบ้านด้วยนะครับผมนะ ให้บ้านเรามันแข็งแกร่งกับพื้นนะครับผม นี่เป็นไงเปิดประตูข้างหนึ่งแล้วก็มีบ้านอีกข้างหนึ่งเอาล่ะตอนนี้ก็วันที่ 24ผมก็ได้ทำบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม แต่มาดูบ้านกันหน่อย นี่เป็นไงล่ะอัพจากบ้านแท้กลายเป็นบ้านเทค โอ้ยวิวสวยด้วยแฮะนะครับผมถ้ามีกีก้าจอดสัก 2-3 ตัวนี่น่าจะมันนะฮะนี่บ้านเราก็อัปเกรดเป็นเทคตรงนี้นะครับผม เหมือนเดิมเลยครับผมเป็นบ้านคลาสสิก modern warfare คนละเกมนะบ้าเอ้ยนะครับโอเค ตอนนี้ผมยังไม่ปูดอกไฟแล้วกันนะครับผมว่า เครื่องใช้ไฟฟ้า TEK ผมยังไม่มีนะครับผมเดี๋ยวผมรอ เครื่องใช้ไฟฟ้า TEK ก่อนแล้วกันนะครับถึงจะทำดอกไฟนะฮะ โอเคแล้วสวัสดีนะครับผมสำหรับคลิปเกม Ark Mobile ในวันนี้นะครับผมเราก็เข้าสู่ยุค TEK เรียบร้อยนะครับผมก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมให้ผมด้วยนะครับเราจะได้แบบดังไปพร้อมๆกันนะน้องมาเลยดิ ผม save ภาพไปแล้วนะครับ ในเวลาลง TikTok ยูทูบเบอร์ TikToker